นอกจาก BLACKPINK มีวง K-POP วงไหนที่มีปัญหาเรื่องการคีปเดี่ยวบ้าง กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ แบบวง comeback มาแต่ละครั้งจะมีแฟนคลับมาบ่นเรื่องเมนตัวเอง ไปดูก็ด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า BLACKPINK เอ็น ซี ที คีปเมนกันสุด งานวงบางคนถึงขั้นไม่ support เลยก็มี ความเห็นที่สองนะครับผม BLACKPINK ยืนหนึ่งอย่ามาแย่งและไม่ให้แย่งด้วย นอนมากันเลยทีเดียว ขนาดมีแค่สี่คนยังขนาดนี้ คิดไม่ออกถ้าเดมาเก้าคน พิงพังจะด้อมแตกขนาดไหน ดิฉันบิงเมนทั้งสี่ได้แต่คอยห้ามทับแต่ละ comeback ไม่ไหว สีสันจริงๆ ความเห็นที่สามนะครับผม BLACKPINK ไง ปัญหาคือวงคนน้อยขนาดนี้ ยังให้ซีนไม่สมดุล การปฏิบัติไม่สมดุล ความเห็นต่อไปนะครับผม ส่วนมากเจอทุกวง โดยเฉพาะวงที่มีสมาชิกเยอะ หรือวงที่มีสมาชิกเริ่มมีงานเดี่ยว แฟนคลับจะเห็นว่าคนของตัวเองขายเดี่ยวได้ โดยไม่ต้องพึ่งวง ไม่จำเป็นต้องมีวงก็ได้ แต่ถามว่าเห็นวงไหนโดนเยอะสุด แม้จะไม่ได้ตาม แต่เห็นผ่านบ่อยมากคือ BLACKPINK และ เอ็น ซี ที ฮ่าฮ่าความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ส่วนตัวคิดว่าทุกวงล่ะ BLACKPINK เอ็น ซี ที อีกวงคิดว่า บี ที เอส หลายคนอาจจะคิดว่าคีปวง แต่เราว่าไม่นะ มักเน่ลาย สามคนน่าจะเยอะสุด แต่แค่ไม่มีการทะเลาะกันแค่นั้นเอง อันนี้สังเกตจากคนรอบข้างที่เป็นอาร์มี่ส่วนใหญ่ ความเห็นต่อไปนะครับ ไอดอลรักกันเหมือนพี่น้อง แต่แฟนคลับประสาทใส่กัน BLACKPINK คือที่สุด เพราะติดตามข่าวสารแค่วงเดียว แฟนคลับทั้งสี่สาวเลยนะ แต่แฟนคลับพี่ซูรู้สึกจะตีกับคนอื่นน้อยสุด ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม สาเหตุที่วง BLACKPINK คีปเมนกัน อาจจะเพราะดังทั้งวงก็ได้นะ ต่างคนต่างแฟนคลับเยอะ งานเดี่ยวแต่ละคนก็เยอะด้วย อาจเกิดการเปรียบเทียบกัน ความเห็นต่อไปนะครับ ผมว่า BLACKPINK กับ เอ็น ซี ที ครับผม แต่ผมรู้แค่ BLACKPINK นะครับ เพราะผมเป็นบิงครับ เพราะว่า BLACKPINK สมาชิกในวงมีแค่สี่คนเท่านั้น แต่ปัญหาที่สำคัญที่สุดคือคนเกาหลีบางกลุ่มนั่นเองครับ บางทีคนเกาหลีชอบพี่ลิซ่าน้อย บางทีคนเกาหลีอวยพี่ลิซ่าแบบว่าไม่รู้จะบอกยังไงละ คนเกาแอบแกง <laughs> ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เป็นกันเกือบทุกด้อม แต่ด้อมที่หนักสุดคือ BLACKPINK เอ็น ซี ที Rookie สองพันสิบหก BLACKPINK เราไม่ค่อยรู้เราไม่ได้อยู่ด้อมนี้ เอ็น ซี ที สาเหตุหลักๆคือ ค่ายการที member unit ที่ไม่เท่าการโยงย้ายสมาชิกที่ทำร้ายจิตใจแฟนคลับ ที่สนิทกันมากๆ สู่จุดที่ไม่สามารถพูดถึงกันได้ วงนี้ไม่ใช่แค่แฟนคลับทะเลาะกันบ่อยนะ แต่ค่ายยังทำร้ายจิตใจสมาชิกในวงด้วย ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม เอ็น ซี ที สิยืนหนึ่งเรื่องการถีดไม่เท่า ถีดดันตามใจค่ายล้วนๆ ความนิยมดีโดนเทก็มี ความสามารถดีโดนทิ้งก็ไม่น้อย คนที่ถูกค่ายดันเขาสมมงนะ ครบเครื่องทุกอย่าง แต่ที่ไม่ดันเนี่ยดองทำไมเสียของมาก คนจะคีปเมนไม่แปลกเลย แต่แอบคิดว่าค่ายตั้งใจให้คีปเมน อีกความคิดเห็นต่อไปนะครับผม เอาจริงๆผมก็ว่า BLACKPINK นี่แหละ ถึงผมจะรู้สึกว่าค่ายก็แบ่งงานและท่อนร้องได้แทบจะดีที่สุดในวงการแล้ว มีไม่กี่วงที่ดีกว่า BLACKPINK เทียบกับไอดอลที่มีเป็นพันๆวง แต่ด้วยความที่แต่ละคนดังมาก ดังจริงอะไรจริง ด้อมของแต่ละเมนใหญ่กันมาก จนเปิดวอลกันได้ตลอดเวลา ไปต่อกันอีกความคิดเห็นต่อไปนะครับผม BLACKPINK แล้วอย่าไปโทษแฟนคลับว่าเขาประสาทแดกอย่างเดียว ทุกอย่างมันเกิดมาจากการถีดของค่ายที่มันเฮ่แบบออกนอกหน้ามาก มันถีดให้รู้เลยว่ามันแบ่งแยกชัดเจน ถ้าคนที่ตามวงจะรู้ดี ไปดูสิ เอาง่ายๆแค่ถ่ายนิตยสาร มันยังทำให้เห็นเลยว่าเลือดที่รักมักที่ชัง ค่ายก็ปล่อยแบบเบอร์ตลอด ไม่เคยแก้ไข มันยิ่งทำให้คีปเมนหนักขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุมาจากค่ายล้วนๆ ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม BLACKPINK ถ้าค่ายคีปวงมากกว่านี้ ปล่อยคอนเทนต์วงบ่อยๆ ให้บิงได้เห็นโมเมนต์สาวๆตลอด บิงอาจจะไม่ตีกันอย่างทุกวันนี้ และถ้าค่ายถีดดีทุกคนก็จะดีกว่านี้มาก มันเป็นเพราะค่ายเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ